ถ้าบอกวิธีคลายร้อนให้เหมาะกับอากาศตอนนี้เธออยากจะฟังไหม ร้านอาริกาโตะเขาออกเมนูใหม่อีกแล้ว เอาใจคนรักองุ่นไชมัสคัตแบบสุดๆ หอมหวานสดชื่นได้รสองุ่นไชมัสคัตแบบเต็มๆ ช่วงนี้กระแสองุ่นไชมัสคัตมาแรงแบบสุดๆ เลยจะพามาลองสามเมนูใหม่ด้วยกันค่ะ เมนูแรกสำหรับไชมัสคัตมัทฉะปั่นองุ่นไชมัสคัตปั่นจนเนื้อเนียนหอมหวานกับมัทฉะเข้มข้น เย็นสดชื่นละมุน
แล้วทุกแก้วเขาแถมบุกไชมัสคัตด้วยนะ
พอทานด้วยกันแล้วลงตัวเคี้ยวเพลินมาก
แก้วนี้คือไชมัสคัตมัทฉะโซดา
องุ่นไชมัสคัตกับมัทฉะแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นำเข้าจากญี่ปุ่น เข้มข้นหอมละมุนเติมความซ่าด้วยโซดา กินแล้วสดชื่นทั้งวันอร่อยลงตัวมาก แก้วนี้คือไชมัสคัตโซดา
เปรี้ยวหวานแบบพอดีมีความหอมจากองุ่นไชมัสคัต
มีความซ่าของโซดาสดชื่นฟินสุดๆ เป็น combination ที่ลงตัวมาก ใครเป็นสายกาแฟไม่ต้องน้อยใจ เพราะทุกแก้วสามารถเปลี่ยนจากมัทฉะเป็นกาแฟได้ค่ะ เราว่าเป็นเมนูที่เหมาะกับช่วงนี้มากๆ ช่วยเติมความสดชื่นได้ดีสุดๆ เมนูพิเศษนี้จะมีตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนสิงหาหรือจนกว่าสินค้าจะหมด อย่าลืมมาสดชื่นสไตล์ญี่ปุ่นกันที่ร้านอาริกาโตะสาขาในมิสเตอร์โดนัทเท่านั้น